สวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้เราขอบพระคุณพระเจ้านะครับที่ให้เรามีโอกาสมาใคร่ครวญพระวจนะของพระเจ้าด้วยกันอีกวันหนึ่งนะครับวันนี้อยู่ในพระธรรมฮีบรูบทที่สิบสองข้อหนึ่งถึงข้อที่สองนะครับ ฮีบรูบทที่สิบสองข้อหนึ่งถึงข้อที่สองเนี่ยก็เตือนเราแล้วก็บอกความจริงบางเรื่องกับเราเพื่อให้เราเนี่ยนะครับมีความอดทนแล้วก็เพื่อให้เราเนี่ยจะโฟกัสในการดำเนินชีวิตในพระเจ้านะครับ ฮีบรูบทที่สิบสองข้อหนึ่งถึงข้อสองพูดอย่างนี้บอกว่า <coughs> เหตุฉะนั้นเมื่อเรามีพยานพรั่งพร้อมอยู่รอบข้างเช่นนี้แล้วก็ขอให้เราละทิ้งทุกอย่างที่ถ่วงอยู่ และบาปที่เกาะแน่น ขอให้เราวิ่งแข่งด้วยความเพียรพยายาม ตามที่ได้กำหนดไว้สำหรับเรา โดยหมายเอาพระเยซูเป็นผู้บุกเบิกความเชื่อ และพระองค์ทรงทำให้ความเชื่อ นะและผู้ทรงทำให้ความเชื่อของเราสมบูรณ์ พระองค์ได้ทรงอดทนต่อกางเขน เพื่อความรื่นเริงยินดีที่ได้เตรียมไว้สำหรับพระองค์ ทรงถือว่าความละอายนั้นไม่เป็นสิ่งสำคัญและพระองค์ได้ประทับณเบื้องขวาพระที่นั่งของพระเจ้า ครับพระคัมภีร์ตอนนี้เป็นตอนที่ให้ความจริงบางเรื่องกับเรา แล้วก็เป็นความจริงที่ ทำให้เราเองต้องเลียนแบบอย่างพระเยซูนะครับพระคัมภีร์ตอนนี้เนี่ยกำลัง ผู้เขียนพระธรรมฮีบรูนะครับกำลังเปรียบเทียบชีวิตคริสเตียนเนี่ยเมื่อเรารู้ความจริงเกี่ยวกับความเชื่อที่มีในพระเจ้าแล้วเนี่ย ก็ให้ภาพของการวิ่งแข่ง นะอยากให้เราวิ่งแข่งด้วยความเพียรพยายามนะครับ แล้วก็ในการวิ่งแข่งเนี่ยสิ่งที่ เป็นอุปสรรคต่อการวิ่งแข่งก็คือ เอ่อสิ่งที่ถ่วงอยู่ เช่นถ้าเราจะไปวิ่งเนี่ยนะครับเราจะมีเป้มีอะไรมีของสะพายอะไรเยอะแยะจะทำให้เราวิ่งไม่เร็ว ไปถึงที่หมาย ช้ามากแล้วก็ต้องใช้พลังงานเยอะ ฉะนั้นพระคัมภีร์ตอนนี้ข้อที่หนึ่งก็เลยบอกว่า ขอให้เราละทิ้งทุกสิ่งที่ถ่วงอยู่ แล้วก็ มีสิ่งที่ถ่วงอยู่กับบาปที่เกาะแน่นเนี่ยมีสองอย่างนี้ที่เราต้องทิ้ง นะครับอะไรถ่วงให้เราล่าช้าในการวิ่งไปตามเป้าหมายของความเชื่อ อะไรทำให้เราล่าช้าที่จะวิ่งเข้าเส้นชัยแล้วก็ได้ได้ผลของชัยชนะรางวัลที่เราการฉลอง อะไรเป็นตัวถ่วงทำให้เราไม่สามารถไปฉลองหรือเป็นตัวถ่วงที่ทำให้ไม่ประสบความสำเร็จในการวิ่งนะครับนะในการที่เราจะไปถึงเส้นชัยอ่ะเราต้อง ทิ้งมันซะ กับบาปที่เกาะแน่นนะครับจะทำให้เราไม่สามารถ รักษาความเชื่อหรือดำเนินชีวิตในความเชื่อหรือการเชื่อฟังในพระองค์ยากมาก จะทำให้เราไม่สามารถที่จะเข้าเส้นชัยอย่างรวดเร็วอืมเพราะฉะนั้นขอพระคัมภีร์ตรงนี้ก็เลยขอให้เราทิ้งสิ่งที่ถ่วงอยู่ ซึ่งสิ่งที่ถ่วงอยู่อาจจะหมายถึงอะไรหมายถึงสิ่งที่เราสนใจไง สิ่งที่เราสนใจจนทำให้เราลืมพระเจ้าจนทำให้เราลืมความเชื่อจนทำให้เราลืมชีวิตคริสเตียน นะหรือสิ่งที่ถ่วงอยู่อาจจะเป็นความสนุกสนาน อาจจะเป็น จิตใจที่โศกเศร้า ใจที่หมดมานะใจที่หมดกำลังใจก็กลายเป็นสิ่งที่ถ่วงอยู่ก็ได้เหมือนกัน นะ แต่หลายครั้งเนี่ยเราติดตามพระเจ้าไปเรื่อยๆเราก็ ไม่อยากทำละขี้เกียจ เหนื่อย นะเบื่อ เพราะเรามีสิ่งที่สนใจมากกว่านะครับ ในชีวิตจริงของเราพระคัมภีร์บอกว่าขอให้เราวิ่งแข่งด้วยความเพียรพยายาม แล้วก็ขีดเส้นใต้ตามที่ได้กำหนดไว้สำหรับเราเนี่ยนั่นหมายความว่าลู่วิ่งของเราแต่ละคนไม่เหมือนกันไงเพราะว่าเมื่อเราชีวิตของเราดำเนินไปเหมือนการวิ่งเนี่ยเราก็วิ่งไปหรือชีวิตของเราก็ดำเนินไปตอนนี้อายุสิบปียี่สิบปีสามสิบปีสี่สิบแต่ละแต่ละเส้นทางที่เรากำลังเดินด้วย วัยของเราประสบการณ์ของเราตามที่พระเจ้ากำหนดไว้เนี่ยบางคนเนี่ยประสบความสำเร็จชื่นชมยินดีแต่บางคนโอ้โห บางคนเต็มไปด้วยความโศกเศร้าบางคนเต็มไปด้วยปัญหาเป็นความทุกข์ใจ บางคนสุขภาพร่างกายที่ไม่แข็งแรงแล้วก็ไม่รู้จะทำยังไง แต่พระเจ้ากำหนดไว้อะกำหนดไว้ แล้วเราต้องผ่านเส้นทางนี้เพราะนี่เป็นเส้นทางที่เราจะต้องวิ่งแล้วว่าผู้เขียนก็เลยบอกว่าให้เราวิ่งแข่งด้วยความเพียรพยายามแล้วอะไรที่ถ่วงเราไว้ทำให้เราไปไม่ได้เราก็ต้องทิ้งมันซะอะไรทำให้เราไปช้าเราก็ทิ้งมันซะความบาปที่ทำให้เราไม่สามารถเชื่อฟังพระเจ้าทิ้งไปซะ นะเพราะฉะนั้นเอ่อเราเองเนี่ยจำเป็นจะต้องไปถึงเส้นชัยอย่างรวดเร็ว มีตัวอย่างอยู่ในข้อที่สองก็คือพระเยซู นะผู้เขียนบอกว่าให้เราเอาพระเยซูเป็น โฟกัสแล้วก็เป็นผู้ที่บุกเบิกความเชื่อของเราแล้วก็พระองค์ทำให้ความเชื่อเราสมบูรณ์หมายความว่าในระหว่างเส้นทางที่เราต้องเดินบนเส้นทางนี้หรือวิ่งบนเส้นทางนี้เราต้องมีชีวิตนะประสบการณ์แบบนี้ครอบครัวแบบนี้สถานการณ์แบบนี้นี่เป็นลู่วิ่งของเราเนี่ยเราต้องยึดเอาพระเยซูเป็นผู้ที่เป็นตัวอย่าง และพระองค์จะทรงทำให้ความเชื่อของเราสมบูรณ์ เส้นทางที่พระเยซู ลู่วิ่งของพระเยซูเนี่ยที่พระเจ้ากำหนดไว้ยากมาก นะพระองค์อดทนต่อกางเขน ลู่วิ่งของพระองค์ก็คือเส้นทางที่ไปสู่ไม้กางเขนนะครับ แล้วก็เส้นทางที่ไปสู่ไม้กางเขนเนี่ยมันเต็มไปด้วย โดนลบหลู่ศักดิ์ศรี โดนใส่ร้าย โดนถูกทิ้ง เจ็บปวดทั้งร่างกายเจ็บปวดทั้งจิตใจถูกเฆี่ยนนะถูกมงกุฎหนามนะครับถูกคนที่เคยช่วยเหลือดูหมิ่น นะ โอ้มันเต็มไปด้วยความเจ็บปวดนะ ความเจ็บปวด นะแต่พระองค์ก็อดทนต่อไม้กางเขนนะอย่างที่บอกเคยบอกหลายรอบแล้วบอกว่า ให้เราคิดดูว่าตะปูที่ตอกพระองค์ต้องตัวยาวแค่ไหนถึงจะตรึงพระองค์ตั้งแต่แขน นะครับข้อมือ นะ เพื่อตอกพระองค์ติดกับไม้ครับหรือที่ขาที่ต้องเอาไว้ด้วยกันเป็นขาสองข้างแล้วก็ตะปูต้องยาวแค่ไหนที่จะตอกลงไปเพื่อจะติดอันนี้ พระองค์ต้องอดทน พระองค์ต้อง ห่างไกลจากพระบิดาเพราะพระองค์เต็มไปด้วยบาป ซึ่งพระองค์ไม่เคยห่างไกลจากพระบิดามาก่อน พระองค์ต้องอดทนนะครับนะ ต้องต้องเชื่อฟัง แล้วพระองค์มองที่ไหนพระองค์ไม่ได้มองที่ไม้กางเขน ตรงนั้นนะครับไม่ได้มองที่ความยากลำบากตรงนั้นแต่พระองค์มองอะไรพระองค์ มอง ชัยชนะหลังจากนั้นเพื่อความเลื่อนเริงยินดีที่ได้เตรียมไว้สำหรับพระองค์ หมายความว่าพระองค์จะได้ คนของพระองค์กลับคืนมาพระองค์จะช่วยหลายหลายคนที่เชื่อในพระองค์ที่ยอมเชื่อในพระองค์ยอมรับพระองค์เป็นพระเจ้าเนี่ยได้กลับคืนมา ฉะนั้นเพื่อความสำเร็จอันนั้นน่ะ ข้างหน้าก่อนความสำเร็จก็คือไม้กางเขนที่เจ็บปวด แล้วพระองค์ทรงถือว่าอันนั้นไม่ใช่เรื่องที่น่าอาย พระองค์จะต้องถูกเฆี่ยนพระองค์ถูกดูหมิ่นถูกสาปแช่ง นะถูกตรึงกางเขนถูกยกเข้ากับคนบาป นะ พระองค์ไม่ถือว่านั่นไม่ได้เป็นเรื่องอาย นะไม่ได้เป็นสิ่งสำคัญ ที่ที่เป็นที่ทำให้พระองค์ไม่ยอมตรึงไม้กางเขน แต่สิ่งที่สำคัญที่พระองค์ คิดถึงก็คือ ชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณของพวกเราไง ดังนั้นพระองค์ก็อดทน ต่อกางเขน นี่คือการวิ่งแข่งด้วยความเพียรพยายามตามที่พระเจ้ากำหนดให้ นะชีวิตของแต่ละคนเนี่ยไม่ไม่เหมือนกันนะครับ นะจริงๆเราก็บอกว่าบางคนลำบากจริงๆนะครับ ไม่รู้จะทำยังไงและไม่มีทางออก นะเขาก็ต้องวิ่งแข่งด้วยความเพียร เขาก็จะต้องมีความเชื่อในพระองค์เขาต้องยังเชื่อฟังพระองค์และไว้ใจในพระองค์อยู่ถึงแม้ว่ายากเหมือนเหมือน โยบที่ ลูกตาย นะข้าวของถูกปล้นไปหมด นะทุกอย่างเสียหายหมด นะอย่างรวดเร็วในกระทันทีทันใดเนี่ย นี่เป็นเส้นทางที่กำหนดไว้ โยบก็ ไม่ได้ต่อว่าพระเจ้าแถมทำให้พระองค์ได้ได้เกียรติได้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 มีศักดิ์ศรีที่จะคุย ต่อหน้าซาตานได้ จึงบอกว่าพระเจ้าทรงผู้เขียนพระธรรมฮีบรูขอให้เราเองเนี่ยวิ่งแข่งด้วยความเพียรพยายามมองผลประโยชน์ของพระเจ้า มองน้ำพระทัยของพระเจ้า มองความสำเร็จที่ชื่นชมยินดีในพระเจ้าเพราะอันนั้นคือนิรันดร์กาล หลายครั้งเราจะมักถือศักดิ์ศรีของเรานะ เป็นเบอร์หนึ่งแต่พระเยซูนะไม่ถือศักดิ์ศรีของพระองค์เป็นเบอร์หนึ่งที่นั่นเพราะพระองค์ ทรงถือว่า คนที่เลือกในพระองค์นั้นสำคัญมากคนที่เชื่อในพระองค์นั้นสำคัญมากสำคัญทำให้พระองค์ <coughs> ยอม ถูกใส่ร้ายยอมถูกเฆี่ยนเจ็บปวด ถูกเทียบกับ คนที่เป็นกบฏหรือนักโทษ แล้วก็ ห่างจากพระบิดาด้วย แต่เพื่อความ รื่นเริงยินดีที่ได้เตรียมไว้ตรงนั้นน่ะ ก็หลังจากนั้นทุกลิ้นและทุกเข่าในสวรรค์จะคุกและกราบลง ในแผ่นดินโลกทุกที่จะคุกลงกราบพระองค์ยอมรับพระองค์เป็นพระเจ้า แล้วก็พระองค์จะนำอีกหลายคนกลับมาสู่ทางของพระเจ้านี่คือ นี่คือนี่คือสิ่งที่อยากจะหนุนใจในวันนี้ที่พระคัมภีร์บอก อะไรที่เป็นสิ่งที่ถ่วงอยู่เกียรติและศักดิ์ศรีของเราเหรอ หรือความสนุกสนานเหรอ หรือ ความสมบูรณ์ที่ต้องความเพอร์เฟกต์ ที่ต้องเป็นอย่างที่เราคิดเท่านั้นหรอ เราจะเปิดรับความคิดของคนอื่นได้ไหมเราจะเห็นแก่คนอื่นบ้างได้ไหมเราจะยอม ลดมาตรฐานด้วยความรักของเราด้วยความรักของเราของพระเจ้าเนี่ยลดมาตรฐานของเราด้วยความรักของพระเจ้าเพื่อให้คนอื่นจะได้ชื่นชมยินดีได้ด้วยได้ไหมอ่ะ หรือต้องอยู่ในมาตรฐานของเราเราต้องเผด็จการอย่างเดียวหรือเราต้องสำเร็จอย่างที่เราคิดอย่างเดียว อะไรสิ่งเหล่าสิ่งเหล่านี้บางทีถ่วงเราไว้ทำให้เราไปไม่ไกล ทำให้เราไม่สามารถมีความเชื่อและเป็นพระพรได้ทำให้เราวิ่ง วิ่งช้ามากเพราะมันถ่วงเราไว้บางทีเราไม่รู้ตัว ตัวเราเองกับบาปที่เกาะแน่นนะครับ บาปที่เกาะแน่นที่อยู่ในความคิดที่อยู่ในใจอ่ะ มันผุดมันพร้อมจะผุดออกมา เราจำเป็นจะต้องทิ้งมันไปซะแล้วอย่าให้มันเกาะเราขอพระเจ้าพระวิญญาณบริสุทธิ์ขุดออกมาและขอพระเจ้าทรงทำลายมันออกไปซะ และเราเองก็ต้องตั้งใจว่าเราจะไม่ทำอีกเราจะไม่เก็บไว้อะนะเราไม่ต้องไม่ต้องรู้สึกว่าต้องเก็บเอาไว้เพราะว่านั่นคือสิ่งที่ถ่วงเรา สิ่งที่ทำให้เราไปถึง เส้นชัยยาก นะ พระองค์ เป็นตัวอย่างและพระองค์จะทรงเป็นผู้ทำให้ความเชื่อของเราสมบูรณ์ ดังนั้นตัวอย่างที่พระองค์ทำคืออดทน เพื่อความสำเร็จที่พระองค์จะฟื้นขึ้นมาจากความตายภายในสามวันพระองค์จะลงไปที่ ที่ลึก แล้วก็ไปประกาศกับวิญญาณที่เชื่อในพระองค์ที่ตายแล้ว แล้วก็บอกข่าวดีกับเขาและพาเขาออกมาด้วย แล้วพระองค์ก็ได้ฟื้นขึ้นมาจากความตายประกาศชัยชนะของพระองค์ และเราทั้งหลาย ก็ได้เชื่อในพระองค์และรู้จักพระองค์แล้วก็รับใช้พระองค์ได้ ขอพระเจ้าช่วยที่เราจะเลียนแบบพระองค์ นะเราจะมอง น้ำพระทัยพระเจ้าเป็นที่หนึ่ง ไม่ใช่ ตัวเราเป็นที่หนึ่ง เพื่อ ความชื่นชมยินดี ที่เตรียมไว้จะประสบความสำเร็จ ขอพระเจ้าทรงเมตตาเรานะครับ วันนี้มีอะไรที่ถ่วงเราอยู่ทิ้งไปซะมีบาปอะไรที่เกาะแน่นทิ้งไปซะ มีอะไรทำให้เราท้อใจมองไปที่พระเยซูที่เป็นตัวอย่าง ให้เราตั้งใจตั้งใจนะครับ ที่จะยอมให้ตัวเองลดลงเพื่อให้พระเจ้ายิ่งใหญ่ในชีวิตเราพระองค์ทรงใช้เราได้มากๆขอพระเจ้าทรงอวยพระพรเราด้วยนะครับให้วันนี้เป็นวันที่พระเจ้าทรงพอพระทัยเราอธิษฐานด้วยกันนะครับขอบคุณพระองค์ขอพระเจ้าช่วยเราขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์ขุดบาปของเราออกมาแล้วทิ้งทำลายมันออกไปจากชีวิตของเราให้ใจเราพร้อมและเราขอพระเจ้าช่วยเมื่อเรารู้ว่าเราเต็มไปด้วยความบาปและสิ่งที่ถ่วงอยู่ขอพระเจ้าทรงให้เราได้ทิ้งสิ่งเหล่านั้นพระองค์เจ้าข้าให้เรามองข้างหน้าเหมือนอย่างที่พระเยซูมองอย่าให้เรามองที่ความยากลำบากแต่มองความสำเร็จและความชื่นชมยินดีในวันที่อาณาจักรของพระองค์มาในวันที่เรายืนต่อเบื้องพระพักตร์ของพระองค์และเราร่วมงานเลี้ยงร่วมฉลองร่วมถวายเกียรติแด่พระองค์ที่นั่นขอพระเจ้าอยู่กับเราตลอดทั้งวันนี้ด้วยครับขอบคุณพระองค์ที่ทรงรักเราและเมตตาเรา ขอช่วยเราให้เข้าใจเรื่องนี้มากขึ้นและให้ชีวิตของเรายอมจำนนต่อพระเจ้าและก็เป็นพระพรสำหรับคนอื่นมากมายขอบคุณพระองค์ที่เมตตาอธิษฐานฝากซึ่งกันและกันในวันนี้และก็ตลอดไปไว้กับพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ขอพระเจ้าทรงอวยพรเราทั้งหลายนะครับที่เราจะเลียนแบบอย่างพระเยซู สวัสดีครับ